สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบทั้ง 3 ตัว และพีจะขอสรุปหลังจากที่พีใช้งานทั้ง 3 ตัวนี้มาว่ากับเรทราคา 3,000 ตัวไหนถือว่าคุ้มและตัวไหนเหมาะกับใครนะครับ พีจะขอแนบลิงก์การสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทยปลอดภัยในการสั่งซื้อตามนี้พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยปลอดภัยทุกเครื่องที่พีกดมานะครับบอกเลยว่าพี่ซื้อมาในราคา 3,000 เนาะบางครั้งราคามันอาจจะขึ้นบางครั้งราคามันอาจจะลงแนะนำว่าให้เช็คตามลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับมาดูว่าในการเปรียบเทียบทั้ง 3 ตัวนี้จะเป็นไงบ้างระหว่างตัวเจ้าตัว HONOR X6b กับเจ้าตัว Tecno Spark 34 แล้วก็เจ้าตัว VIVO Y19s กับมือถือเรทราคา 3,000 นะครับวันนี้จะให้ดูก่อนว่าสเปคของเจ้าตัว Honor ตัวนี้มันเหมาะกับใครนะครับอย่างแรกคือสเปคผมตัวนี้ให้มาเป็น Helio G85 Octa Core กับบอดี้ที่มีความสวยงามในการออกแบบแล้วก็มีความแข็งแรงผ่านการรองรับจาก SGS 5 ดาวผมตัวนี้ซึ่งในการตกกระแทกถึง 1.5 เมตรถือว่าตัวเครื่องมาได้อย่างจริงๆครับดีไซน์มีความสวยงามสำหรับใครที่ชอบความอึดความทนและก็ความคุ้มตัวนี้บอกเลยว่าสเปคให้มาคือจัดเต็มจริงครับ นะผมหน้าจอผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอขนาด 6.56 นิ้วสพีรู้สึกว่าบอดี้ของตัวเครื่องหน้าจอถือว่ากำลังพอเหมาะพอควรครับในการสัมผัส feeling โคตรดีหน้าจอสู้แสงคือ 750 นินครับถือว่าทำมาดีมากในการสู้แสงครับหน้าจอ refresh 90 Hz touch กดคือ work มากซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาสเปคคือเกินค่าตัวมากกล้องหลังให้มา50 ล้านเป็น AI Camera คือกล้องหลังตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋งจริงกับแบตให้มา 5,200 แอมป์กับ fast charge 35 วัตต์หัวชาร์จสายชาร์จแถมมาถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาอย่างเจ๋งมากครับพี่ชอบโมดูลของตัวกล้องมากรู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการออกแบบครับมีพอร์ต Type C ลำโพง1ตัวแล้วก็นะครับผมดูแจ็ค 3.5 ไม่ให้เราผมตัวนี้อันนี้คือปุ่มด้านข้างสแกนนิ้วมือผมซึ่ง UI ของตัว Honor ครับพี่รู้สึกว่าเป็น ROM ที่ใช้งานได้ง่ายมากครับแรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกกับความจุของตัวเครื่องคือ128 กิกนะครับผม CPU ผมตัวนี้หน้าจอ HD Plus นะผมซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มาสามารถโคลนแอปสามารถใช้หน้าต่างย่อยผมได้แล้วก็ support กับแอปธนาคารต่างๆได้อย่างเพียงพอซึ่งมันเหมาะกับคนที่ชอบในการลุยๆหรือว่าความคุ้มความทนตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากซึ่งพี่ใช้งานมา ROM ของ Honor เป็น ROM ที่มีคุณภาพครับกดในการ touch ในการกดซึ่งมันมีความ smooth มาก CPU Helio G85 เล่นเกม ROV 60 เฟรมบอกเลยว่าจัดการ frame rate ถือว่านิ่งจริงครับตัวนี้สำหรับพี่รู้สึกว่าเป็นมือที่คุ้มค่าคุ้มราคาดีครับผมโปรโมชั่นบางทีนะราคา rate 3,100นะครับผมตัวนี้รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยว่าที่พี่ลงคลิปบอกเลยว่าคุ้มจริงครับ มาดูว่าเฮ้ยเจ้าตัว Tecno Spark 30C ตอนนี้พีเช็คราคาล่าสุดอยู่ที่ 2,800 2,900 หรือว่า rate ราคา 3,000 ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคคือคุ้มจริงครับ ก็บอกไปเป็นมือถือที่พีรู้สึกว่าพีใช้งานตัวนี้มาลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบตัว DTS คือเสียงมันมีความกระหึ่มมากลำโพงครับ ด้านข้างผมตัวนี้สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่ม power แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ กล้องหลังให้มา 50 ล้าน ถือว่าเป็น screen tone ที่มันดีมากครับ คือบอกเลยว่า body อ่ะคือสวยจริงครับ ตัวนี้ body มันมีการดีไซน์ที่มีความสวยงามมาก ซึ่งพีใช้งานมาครับผม body เป็นการดีไซน์ที่ลงตัวจริงครับ ผมว่าหน้าจอผมตัวนี้ให้มา 6.67 นิ้วครับ หน้าจอ 120 เฮิรตซ์ปรับเป็น 60 90 แล้วก็ 110 เฮิรตซ์ในส่วนหน้าจอเฮิรตซ์ครับผมอันนี้จะอยู่ที่ 110 เฮิรตซ์อันนี้ 90 เฮิรตซ์นะครับนี่ครับผมหน้าจอสัพพีนะสู้แสงถือว่าดีมากครับกล้องหลังให้มาตัวนี้ 50 ล้าน กล้องหน้าให้มา 8 ล้านนะผมบอกเลยว่าดีกรีของเจ้าตัวเทคโนถือว่าคุ้มจริงครับ CPU ให้มา Helio G81 Octa Core นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งความเร็วจะสูสีกับตัว Helio G81 Ultra แต่เอาตรงนะ ใช้งานมาถือว่าตัวนี้เจ๋งมากเลยครับ นี่ครับผม body ของตัวเครื่อง หน้าจอในการ touch screen สามารถโคลนแอป สามารถใช้ตัว Android ที่เป็นเวอร์ชันเต็มของ Android 14ผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าแรม6 GB บวกเพิ่ม6 GB กับตัวนี้ความจุคือ 128 GB นะครับ นี่ครับผมนี่ครับแรมมาผมตัวเพิ่มแรมพัดได้เพิ่มกล้องหน้า 8 ล้านแบตให้มา 5,000 กับ fast charge ตัวนี้ให้มา 18 วัตต์ ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่ามันเพียงพอมากครับ ผม screen tone ของกล้อง คือกล้องบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริง กล้องดีมาก บอกเลยว่ากล้องอย่างเจ๋งอะครับผม นี่ให้ดูกล้องเลย โคตรเจ๋งครับ ซึ่งกล้องเป็นกล้องที่มีคุณภาพมากครับผม เอาตรงนะกล้องดีจริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าสุดมากครับผมในเรื่องกล้อง พีชอบตัวกล้องมากอะรู้สึกว่ากล้องมันใช้งานมา คือเป็นกล้องที่ UI ใช้งานง่าย แล้วสีสันในการเก็บภาพคือสุดมากครับ กล้องโคตรดีอะคือเทคโนในปีนี้ทำกล้องมาดีมากครับ คือทั้งสองนี้กล้องดีมากครับ vivo ดีกีตัวกล้องดีแล้วผมตัวนี้บอกเลยว่าพี่ใช้งานมากล้องถือว่าสเปคให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับกล้องอ่ะ คือเป็นกล้องหลังที่มีคุณภาพนะสับพีนะผมดีไซน์มีความสวยงามจริงครับในการออกแบบจริงครับ ซึ่งเอาตรงนะคุ้มครับ vivo Y19s นะผมตัวนี้ซึ่งกล้องหลังให้มา 50 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน ซึ่งสเปคกล้องอันนี้ 50 50 หน้า 5 ล้าน 5 ล้าน คือเท่ากันผม ซึ่งเอาตรงพีใช้มา ถือว่ากล้องคุณสมบัติต่างๆ ดีกรีดีมากครับ body ลำโพงเป็นลำโพงคู่ 2 ตัวเสียงถือว่ามีความกังวานมากครับผม หน้าจอให้มาตัวนี้ 6.68 นิ้ว กล้องโคตรดีครับ หน้าจอถือว่าสีสันสู้แสงดีมาก กล้องดีหน้าจอสู้แสงดี หน้าจอ HD Plus ปรับ refresh คือ 90 Hz ครับ vivo ทำตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ พี่ว่าตัวนี้ขายดี 100% สุดยอดมาก support ดีมากครับ คือเป็น Android 14 ที่ใช้งานได้อย่าง smooth มากครับ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่า perfect ครับผมตัวนี้ ในการ touch ในการกดถือว่ามันมีความ smooth ในแบบของมันมากครับ พีใช้มาบอกเลยว่าตัวนี้สเปคคือเจ๋งจริง โคตรคุ้มค่าคุ้มราคาผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากครับ คือมันสุดจริงครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ body ด้านข้างสามารถสแกนนิ้วมือบริเวณปุ่มด้านข้างผมได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอบโจทย์มาก ซึ่งพีชอบมากอ่ะ มันสแกนเร็วผมตัวนี้ลำโพงปรับได้ 300%นะครับ ซึ่งลำโพงก็ถือว่าแบตอึด แล้วก็ลำโพงเสียงดีแบตให้มา 5,500 มิลกับ fast charge 15 วัตต์อ่ะ ซึ่ง body ผมมีความแข็งแรงและทนทาน ผ่านการรองรับจาก SGS 5 ดาว เช่นเดียวกับตัว Honor เหมาะกับดีไซน์ที่มีความสวยงาม ไฟด้านหลังผมแสดงในการแจ้งเตือนได้ด้วย ซึ่งเอาตรงนั้นสำหรับคนที่ชอบสับพีนะรู้สึกว่าทั้ง 3 ตัวนะครับผมดีกรีในการออกแบบ ถือว่ามันมีความสวยงามในแต่ละค่ายของมันมากครับสับพีนะพีรู้สึกว่ามันโอเคมาก ซึ่งพีชอบมากครับผมในการใช้งานทั้ง 3 ตัว อยากจะอวยอ่ะไม่อยากจะอวยรู้สึกว่ามันเกินคุ้มกับงบ rate 3,000อ่ะรู้สึกว่ามันเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ บอกเลยว่ามันสุดจริงกับ rate มือถือราคา 3,000 ในปีนี้ที่ทำมาได้ขนาดนี้ขอชื่นชมครับ แล้วก็หน้าจอผมมันมีความสวยงามแต่ละค่ายผมที่แตกต่างกันนะผมซึ่งพีใช้งานมาถือว่าหน้าจอในการ touch ในการกดถือว่าดีครับนี่ครับซึ่งเอาตรงนะใช้งานดีมากนะครับผมสำหรับผมพีเพจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของตระกูลราคา rate 2,000 3,000 ใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปให้ หรือว่าแท็บเล็ตของเจ้าตัว Honor หรือว่า Realme ที่พีรู้สึกว่ามันคุ้มใต้คลิปให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ